ข้าวโพดขึ้นมาได้แล้ว ลงไปทำอะไรนั่นน่ะ ขึ้นมา
อยากเล่นน้ำมันจะใส่รองเท้า
อยากเล่นน้ำแต่เราไม่ได้เตรียมมาเล่นนะ
น้ำตกเลย
เหรอ นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ แม่กำปอง
แม่กำปองนั่นเอง เราอยู่ที่ร้านแม่กำปองป้ายแดง เรามาทานอาหารกลางวันเราหิวมาก อ่ะ เราทานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีร้านนี้มีน้ำตกลำธารแม่ว่ามันเป็นลำธารเดียวกันหมดแหละ
เล่นได้ไหม
อืมจะเล่นเลยเหรออยากเล่นเลยเหรอ
เขาเล่นได้เลย
เดี๋ยวก่อนสิ
มีคนเล่น
ไปเดินวันนี้คนเยอะมากนะ ที่แม่กำปองวันหยุดวันเสาร์ด้วย โหรถติดด้วย อืม ไป
เรียน
ไหน นี่คือสิ่งที่เราทานเอาไว้ เสร็จแล้วพ่อจ่ายตังค์แล้วป่ะ ไหนลองไปเดินดู
ที่นี่ที่นี่ดีนะเขาบอกวิธีเที่ยวแม่กำปอง
ใช่ใช่ร้านเนี้ยเห็นไหมบอกเลยว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง จะไปเที่ยวยังไง ตู้ปลาเหรอลูก
ป้าตกใจ
ไปพ่อออกไปแล้วไป
ป้าตกใจ
ไปดูซิซื้ออะไรได้อีก
เมื่อกี้เกิดกับป่าป่ะ
เออ
ก็ได้เหมือนกัน
เอา ค่ะค่ะค่ะ เอาละไปเดี๋ยวเราไปเดินกัน